สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีตาหมานน่ะ ข้าราชการวัยเกษียณ วันว่างเขาก็ไปเดินที่ห้างแห่งหนึ่ง พอไปเดินห้างก็เดิน ขึ้นไปชั้นหนึ่งบ้างชั้นสองตามบันไดเลื่อน ขึ้นดูจนเดินมาผ่าน ล็อกล็อกหนึ่งที่ขายรองเท้าและก็ขายเสื้อผ้าหลากหลายอย่าง แต่มีพนักงานสาวสวยอยู่คนหนึ่ง เดินเข้ามาหาตาหมาน แล้วก็ถามตาหมานว่า คุณพี่ต้องการอะไรเหรอคะ ส่วนตาหมานยิ้มเห็นเขาเรียกพี่ หนุ่มวัยเกษียณก็เลยบอกว่า อยากจะซื้อรองเท้าเอาไปฝากภรรยาครับ ส่วนพนักงานสาวสวยเขาก็เลยบอกว่า แล้วภรรยาของคุณพี่เท้าเบอร์อะไรคะ ฝ่ายตาหมานก็บอกว่าจำไม่ได้สิ พนักงานสาวก็เลยถามว่า แล้วเมียคุณพี่เนี่ย สูงประมาณหนูหรือเปล่าคะ ตาหมานมองดูก็บอกว่าใช่ พนักงานก็เลยบอกตาหมานไปว่าเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ คุณพี่ก็ลองคำคำเท้าหนูดูไหมคะ เผื่อจะเท่ากับภรรยาของคุณพี่ ตาหมานก็บอกเออมันก็ดีเหมือนกัน และแล้วตาหมานก็เอามือเข้าไปลูบๆคำคำ คำคำลูบไปลูบมาคำไปคำมา คำมาแล้วก็บีบ บีบแล้วก็ลูบ จนพนักงานสาวบอกว่า เพลินไหมคะตาหมานบอกเอาคู่นี้แหละครับ พนักงานก็เตรียมตัวที่จะเอารองเท้าที่ตาหมานสั่งใส่ถุง แล้วพนักงานก็พูดกับตาหมานว่า พี่ต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ส่วนตาหมานนึกขึ้นได้ ก็เลยบอกพนักงานสาวสวยไปว่า อ๋อพอดี พี่อยากจะซื้อเสื้อใน กับกางเกงในทูพีซ ให้กับศรีภรรยาสักชุดนะครับ พนักงานสาวก็เลยพูดคำว่าประเดี๋ยวเหอะ คิวฟี่ น้ำผึ้งมะนาวผสมผงเชอรี่ไทม์ หลับง่ายหลับสนิทตื่นมาแล้วสดชื่น